ช่วงนี้ใครรอ iPad Pro ตัวใหม่อยู่ อาจจะต้องรอเกอร์นะครับผม เพราะอะไรเดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะฮะ ก็ช่วงก่อนนี้นะครับผมมีทั้งข่าวหลุดข่าวลืออะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับของ iPad Pro นะครับ ทั้งเรื่องของสเปค และที่สำคัญคือเรื่องของวันเปิดตัวนั่นเองนะครับผม โดยวันเปิดตัวที่เขาคาดว่าจะมีการเอ่อเปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม มีนานี้นะครับผมซึ่งไม่ใช่แค่จะเปิดตัว iPad Pro อย่างเดียวนะครับ อาจจะมีสินค้าอย่างอื่นตามมา อย่างเช่น airtags นะครับผม หรือว่าเป็น AirPods รุ่นที่ สาม นะครับ ที่พี่ตี๋โอเนี่ยได้มีการมาสรุปอะไรต่างๆ ให้หลายๆคนได้รอกันนะครับผม แต่ล่าสุดนะครับมีการอัปเดตบางอย่างขึ้นมานะครับทำให้หลายๆคนนะครับจะต้องรู้สึกว่าตัวเองจะต้องรอเกอร์แล้วนะครับผม เพราะว่าเด็กชายจอห์นฟอสเซอร์นะครับผมนักปล่อยข่าวลือคนดีคนเดิมนะครับผมคนนี้นะฮะเขาได้ออกมาทวิตนะครับเกี่ยวกับการที่จะจัดงาน Apple Event ตรงนี้นะฮะว่างานอีเวนต์เนี่ยจะถูกจัดขึ้นในเดือน เมษายนนะครับผมโอ้ยจอห์นฟอสเซอร์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ได้มีการท้านะแล้วเขาก็ได้ออกมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการจัดงานวันที่ ยี่สิบสาม มีนานี้แน่นอนถ้าไม่มาเนี่ยผมจะโกนคิ้วเลยเออสุดท้ายนะครับผมล่าสุดจอห์นฟอสเซอร์เขาต้องออกมาบอกนะครับผมว่าจะมีงานอีเวนต์เดือนเมษาแล้วก็บอกลาขนคิ้วของเขานะครับผมอันนี้เขาก็มาทวิตไว้แบบนี้นะครับผมซึ่งก็ทำให้มีโอกาสแล้วก็เปอร์เซ็นต์สูงนะครับผมว่า อาจจะมีการจัดงานอีเวนต์เนี่ยในเดือนเมษาจริงๆขึ้นก็ได้นะครับผมเพราะว่าจอห์นฟอสเซอร์เขาก็เตรียมโกนคิ้วของเขาแล้วนะครับซึ่งก็ทำให้หลายๆคนที่เป็นแฟน Apple สงสัยเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเดือนเมษาเนี่ย Apple ไม่เคยจัดงาน Apple Event อะไรแบบนี้มาก่อนเนี่ยมันน่าเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหนนะครับจอห์นฟอสเซอร์ก็บอกว่าเออหลายๆคนอาจจะยังไม่เชื่อผมหรอกเพราะว่า Apple เนี่ยไม่เคยจัดงานอีเวนต์เดือนเมษามาก็ตามนะครับผมแต่สำหรับจอห์นฟอสเซอร์แล้วเป็นคนที่พูดแล้วคำไหนคำนั้นนะครับโกนคิ้วแน่นอนเขาบอกเขาก็เตรียมตัวไว้แล้วนะซึ่งตรงนี้นะครับก็ทำให้มีแตกออกไปสองประเด็นว่าการจัดงานอีเวนต์เนี่ยจะจัดขึ้นในเดือนเมษาได้จริงๆอย่างนั้นเหรอหรือว่าจะไม่มีงานจัดงานอีเวนต์ขึ้นมาแต่จะเป็นการปล่อยสินค้าออกมาเลยเหมือนกับตัวของ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบ ที่อยู่ดีๆก็ขึ้นไปที่หน้าเว็บเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับผมแต่ที่แน่ๆน่าจะไม่มาในเดือนมีนานี้แน่นอนนะครับผมเพราะอะไรอย่างที่เดอะไอเคยพูดไปนะครับผมว่าถ้า Apple เนี่ยจะมีการจัดงานอีเวนต์อะไรสักอย่างขึ้นมานะครับผมเขาก็จะมีการร่อนบัตรเชิญนะครับผมเป็นงานบัตรเชิญสักอย่างหนึ่งเนี่ยโผล่มาให้นักพัฒนาหรือคนอื่นได้ออกมารู้รับรู้ว่าจะมีงานจัดขึ้นในวันนี้วันนี้วันนี้ต้องเตรียมตัวดูในเวลาเท่านี้เท่านี้นะนะครับผมซึ่งถ้ามันเป็นวันที่ยี่สิบสามตามที่ข่าวลือตอนแรกๆเนี่ยบอกมานะครับผมหนึ่งสัปดาห์ก่อนที่จะมีงานเนี่ยต้องมีการปล่อยบัตรเชิญตรงนี้ออกมาแล้วนะครับซึ่งก็คือวันที่สิบหกมีนาแต่มันผ่านมาแล้วนะครับผมก็ไม่มีวี่แววของ การมีบัตรเชิญอะไรขึ้นมาเลยนะฮะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่จะส่งเสริมเรื่องของงานอีเวนต์เดือนเมษาของจอห์นฟัสเซอร์ตรงนี้ได้นะครับผมยังไงใครที่กำลังรอจะสอยสินค้าตัวใหม่รอ iPad ตัวใหม่รอ airtags นะครับหรือว่ารอเอ่อ AirPods ตัวใหม่นะครับผมไอต้องรอกันไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวยังไงถ้ามีข้อมูลอัปเดตอะไรคืบหน้าอีกนะครับเดี๋ยวตี๋ ice จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันเลยนะครับฝากเพื่อนแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะฮะเผื่อมีใครที่กำลังรอเหมือนเพื่อนนะครับเขาจะได้รู้ว่าอาจจะต้องรอกันไปอีกสักหน่อยนึงนะครับผม ก่อนจากกันนะครับผมตี๋ ice ก็อยากจะให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงว่าระหว่างสามตัวเนี้ย iPad Pro ตัวใหม่นะครับผม airtags หรือว่าจะเป็น AirPods ตัวใหม่นะครับผมเพื่อนๆเนี่ยเล็งสินค้าหรือว่ารอที่จะสอยชิ้นไหนมากที่สุดนะครับผมยังไงก็แสดงความเห็นมาเล่าให้ตี๋ ice ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ